นี้คุณป้าสุขต้มพะโล้นะคะ ก็มีเครื่องปรุงมีตำสามเกลอนี่นะคะพริกไทยรากผักชีกระเทียม แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้น มีไข่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็ตอนนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วทีหลังตอนนี้เราจะมาผัดนะคะ ค่ะเรามาผัด ผัดให้หอม นิดเดียว ผัดเครื่องให้หอมค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็ใส่สามเกลอผัดนะคะ ตามกระเทียมพริกไทยรากผักชีตอนนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปผัดนะคะ ลงไปผัดค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ แต่คุณบางคนเขาก็ไม่ชอบกินนะคะ บางเด็กๆบางคนนะคะ ถ้าพะโล้โบราณแท้เขาจะไม่ใส่ ไอ้ผงพะโล้นี่เลยนะคะ แต่คุณป้าใส่อะให้มันหอมๆนะคะคุณป้าใส่ไปหน่อยนะคะนี่ค่ะ ผงพะโล้นะคะนิดนึง แต่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ชอบกินนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดให้หอม ผัดน้ำตาลให้หอมเลยนะคะ คุณป้าใส่หมูแล้วนะคะ เนี่ยหมูลงไปผัดนะคะเนี่ย หมูสามชั้นหมู ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลย น่าทานค่ะ ผัดหอมแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะคะ แต่บางคนน่ะ ถ้าเด็กบางคนไม่ชอบใส่ซีอิ๊วนะคะ มันก็จะเป็นนี่เพราะสีน้ำตาลนี่ป้าผัดจนไหม้แล้วนะคะ แต่ที่บ้านนี้จะใส่หน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ออกสีน้ำตาล ไข่ขาวๆ <laughs> ไม่ชอบทานกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ น้ำพะโล้ไม่มี มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่นะคะใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อย เดี๋ยวด้านเกิน นี่ค่ะ เห็นไหมคะเป็นสีนี้ละ ไม่แดงมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าพอแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าตักใส่หม้อนะคะ ต้มต่อค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเดือดแล้วช้อนฟองแค่นั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ตอนนั้นนะคะ นี่ค่ะกำลังช้อนฟองนะคะ เดือดแล้วค่ะ แล้วช้อนฟองทิ้งนะคะ ไม่ให้น้ำมันนั่น พอช้อนฟองเสร็จแล้วก็เคี่ยวไปเลยค่ะ จนแห้งนะคะ อ้าวมันไม่ค่ะ นี่คุณป้าก็เคี่ยวมานะคะ ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เปื่อยแล้วนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วย นี่นะคะ เดี๋ยวคุณป้าตักใส่ถ้วยค่ะ ไปทานกัน โอ้ หมูชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ กี่ลูกเดียวไข่กี่ลูก นี่ค่ะ พะโล้น้ำไม่มากนะคะ ขลุกขลิกอร่อยค่ะ พะโล้โบราณนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวโรยผักชีนี้นะคะ คุณป้าไปหยิบผักชีก่อนนะคะ น่าทาน นี่ค่ะใส่ผักชีหน่อย อร่อยไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คุณป้าก็โรยผักชีแล้วนี่ค่ะ น่าทานไหมคะพะโล้โบราณค่ะ น้ำไม่มากนะคะ ขลุกขลิกค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อาหารมื้อเที่ยงของคุณป้าสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย